ตัวหนึ่งที่ทำให้คนเข้าใจในในประเด็นง่ายยกตัวอย่าง เราบอกว่าคุณคิดดูซิคุณจะเอาอะไรก่อน มันงงเป็นไก่ตาแตก นะเหมือนเข้าไปในซูเปอร์มาร์เก็ตว่ามันจะเอาอะไรวะอย่างนี้นะใช่ไหมฮะ
แล้วพี่เสียดายน้อง
อ่ามันถ้าหากว่าเราเราเราใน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 พื้นที่อย่างนี้ เราจะมี ให้เขาไปเขียนว่าในบ้านในในพื้นที่คุณมันมีอะไร คนคนบอกบ้านเก่าก็เขียนบ้านเก่าคนเขียนวัดก็เขียนวัดคนเขียนต้นไม้ก็เขียนต้นไม้คนเขียนถนนก็เขียนถนนคนเขียนวัฒนธรรมประเพณีก็เขียนอะไรอย่างเงี้ยไปแล้วคนอื่นก็จะเติมว่าเออนี่มันขาดนั่นขาดนี้แล้วทุกคนก็อะไรที่คุณคิดว่าในหัวใจของคุณที่มันสำคัญที่สุด หรือเปรียบเหมือนกับว่า คุณควรจะเลี้ยงสัตว์อะไร ถ้ามีรูปสัตว์บนต่างๆว่าใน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 กระดานเขาก็จะมองเห็นเออเขาควรจะเลี้ยงอันนี้ด้วยเหตุอะไรวัดหรือวายมันจะออกมา ไม่ต้องมานั่งเสียเวลามากเถียงกันเอ๊ะแล้วใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้จะเป็นตัว ทำให้เวลาในการเข้าใจและการที่แสดงความคิดได้ได้ได้ดีขึ้น ขอแสดงความยินดีต่อเคหะ การเคหะแห่งชาติแล้วก็มทร ล้านนา ที่ได้ต้มพวกเราสุกหมดละ อยู่ในหม้อต้มเดือดไม่รู้ตัว เดือดไม่รู้ตัวเพราะว่าทุกคนนั้นมีใจเดียวกันว่า เห็นด้วยว่าต้องมีการ ฟื้นย่านผ่านคน หนึ่งต้องฟื้น สองต้องผ่านคนคนก็คือพวกเราและผู้ที่เรารู้จักและผู้ที่เรารู้ใกล้ชิด อันนี้เป็น ความสำเร็จของผู้จัดชัดเจนนะว่า ผมเดินดูสี่กลุ่มเนี่ยก็กระตือรือร้นส่วนมากที่ถ้าไปกลุ่มที่ไหนจะเห็นว่าสักประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่กระตือรือร้นนอกนั้นก็คุยกันเสียอ่านหนังสือบ้างแต่อันนี้รู้สึกกระตือรือร้นมากเกินไป จะให้จบหรือยังไม่จบอีก ครับผมต้องขอขอบคุณนะท่านทุกท่านที่ที่ได้ให้โอกาสกับพวกเรา